สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Tati Tarot นะคะ นักอ่านไพ่ที่ไม่อ่านไพ่เอาใจคนดู แต่จะเปิดไพ่เอาใจคนดูนะคะ คือถ้ามาดูกันบ่อยแล้วก็จะรู้แหละเนาะว่าเราจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่ไพ่บอกออกมาดังนั้นเลย เราจะไม่ขายฝันจะไม่โลกสวยกันนะคะ เป็นตามนั้นเลยเป็นตามที่ไพ่บอกมาเป๊ะๆเวลาที่มันมีเรื่องอะไรที่ต้องระวัง เราจะได้ไปแก้ไข เอ้ยไม่ใช่แก้ไขสิ ไปป้องกันก่อนที่จะต้องไปแก้ไขมันนะคะ จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย เราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะ นับราศีก็จะนับตามแบบตะวันตก ถ้าคุณไม่ทราบว่าราศีตามแบบตะวันตก เขาเป็นราศีอะไร รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ จะมีบอกไว้หมดเลย เกิดวันนี้วันนี้จะเป็นราศีอะไร เพราะว่าตะวันตกกับไทยจะนับราศีไม่เหมือนกัน และ ที่สำคัญเอาพูดตรงๆเลยบุคลิกภาพถ้านับตามแบบไทยไม่ตรงค่ะ แต่ถ้าเป็นตะวันตกคือเป๊ะมาก เพราะฉะนั้นเรายึดตามนี้เนาะ แล้วการอ่านไพ่ก็จะอ่านตามแบบตะวันตก คือจะมีไพ่ reverse คือไพ่ reversal ไพ่กลับหัวกลับหางนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ได้มีความผิดปกติใดๆกับไพ่นะคะ แต่มันเป็นการ shift พลังงาน ปรับเปลี่ยนพลังงานนั่นเองเนาะ อีกอย่างหนึ่งเลยรักกันชอบกันนะคะ ถ้าชอบการอ่านสไตล์เราอย่างที่บอก ไม่อ่านไพ่เอาใจใคร ไม่โลกสวย เป๊ะๆตามนั้น อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดโดยการดูโฆษณาให้จนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าเอาไปเป็นค่าอาหารน้องแมวอ้วนของเรา แมวสกอตติชโฟลด์ตัวอ้วนมาก อ้วนจริงๆ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ดูโฆษณาให้เนาะโอเค วันนี้เราจะมาอัปเดตกันเลยว่า ดวงความรักการงานการเงินของ เดือนกุมภาหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ ดูได้ทั้งลัคนา ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวอะไรได้หมดเลยที่มีอยู่ในชาร์ตเกิดคุณเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนา ดาวจันทร์ Moon sign Sun sign วีนัสอะไรต่างๆ ดูได้หมดเลยนะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันว่า เดือนนี้พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินก่อนเนาะแล้วก็จากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรักกันนะคะ การงานการเงินชาวราศีกรกฎ อ้าว อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ Queen of Pentacles นะคะ Reverse ช่วงนี้อย่าใช้เงินเยอะเนาะ ประคับประคองอารมณ์ตัวเองให้ดี แล้วก็ Devil ค่ะ The Devil Reverse โอเค ไพ่กองนี้สำหรับนี้เขาจะชื่อไม่เหมือนแบบ traditional นะคะ The Wheel of Fortune Reverse เหมือนกัน โอ้ เจอคนแบบว่าแย่ๆนะเนี่ยเอาตรงๆ เจอพวกเห็นแก่ตัวเนาะ อ้าว Ten of Wands Reverse อู้ Chariot Reverse อีก กรกฎจ๋าไปเจอใครเนี่ย ทำไมเห็นแก่ตัวขนาดนี้ โอ้ แต่ดีนะคะ เดี๋ยวมันก็จบแล้วเนาะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะได้เหมือนแบบว่า ว้าว เริ่มต้นใหม่ละ Rebirth Emperor ค่ะ Upright อย่างน้อยผู้บังคับบัญชา ก็เข้าใจนะคะ ดูเหมือนว่าเจ้านายจะค่อนข้างเข้าใจคุณว่าสิ่งที่คุณโดนมามันไม่ใช่ธรรมดา แทงข้างหลังว่างั้น Five of Swords Reverse เกิดขึ้นแล้วด้วย ถ้ายังไม่ได้เกิดขึ้นขออย่าให้เกิดขึ้นนะคะ Seven of Pentacles Upright แล้วก็ Nine of Wands Upright โอเค ราศีกรกฎนะคะ สิ่งที่จะต้องเตือนกันอันดับแรกในช่วงนี้เลยก็คือให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเอง เพราะตั้งแต่เปิดไพ่มาใบแรกดูอารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้น มันจะมีผลระยะยาวในการทำงาน เพราะถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นจุดอ่อนทำให้คนอื่นเข้ามาแทงคุณข้างหลังได้ง่ายขึ้น เพราะเขาเห็นว่าคุณอ่อนไหวง่าย เหมือนกับประมาณว่าเขาเห็นคุณเคยเห็นไหมที่เราไปชอบแกล้งใครสักคนหนึ่งเพราะเขามีปฏิกิริยาแล้วมันยิ่งทำให้เราสนุก เหมือนเราไปแกล้งเด็กเล็ก ๆ คนหนึ่งแล้วเขาเอ๊ะใส่เราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เลยปฏิกิริยาคุณที่คุณแสดงออกไปแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไปแอ้ใส่เขาอย่างนั้นนะ แต่มันหมายความว่าเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแหย่คุณน่ะ คุณเล่นกับเขา เพราะฉะนั้นพยายามควบคุมสติอารมณ์ตัวเองให้อยู่ ไม่งั้นคุณจะโดนเขาเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งเรื่องซุบซิบนินทาหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นให้อยู่นิ่งๆไป แล้วให้ระมัดระวังอยู่อย่างหนึ่งเลยคือ อาจจะมีใครบางคนที่มาตีสนิทหรือพูดดีกับคุณ เพื่อที่จะมาโยนงานของเขาให้คุณทำเพราะฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่คุณต้องระวังมากที่สุดคือเรื่องอารมณ์ของตัวเอง จริงๆนะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยกับราศีกรกฎเนี่ยต้องเตือนกันทุกคลิปเลยเพราะว่าเป็นคนอ่อนไหวง่าย เพราะฉะนั้นต้องระวังมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ถ้าอยากจะหางานใหม่ยังไม่ใช่ช่วงที่ควรจะไป เพราะฉะนั้นอยู่กับที่ไปก่อน อยู่กับที่ไปก่อน ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ หมายถึงว่าถ้ายังไม่ได้ เดี๋ยวนะเราใช้คำพูดผิดตลอดเลยวันนี้ เราจะพูดว่า ถ้างานมันยังพอทำได้อยู่ แต่ว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไม่โอเค พยายามตัดสิ่งนั้นออกไปก่อนแล้วเอาแค่งานก่อน เพราะเท่าที่ดูตอนนี้คือ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะออกไปหางานใหม่ แต่ข้อดีก็คือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆจะเข้ามาให้คุณทำอาจจะเป็นพวกงานเล็กงานน้อยที่เจ้านายอยากจะมอบให้คุณเพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจบ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำละเอียด แต่ให้ระมัดระวังอย่างเดียวเลยก็คือเรื่องอารมณ์ของเราแค่นั้น แล้วที่สำคัญตรงนี้นะคะ เราจะขอบอกว่า พยายามอย่าไปนึกคิดว่าใครจะอิจฉาเราหรือเราจะไปอิจฉาใคร เพราะมันจะสร้างพลังลบให้ตัวเองเพราะณจุดนี้เรายังไม่เห็นมีใครอิจฉาใครแต่เราพูดดักไว้ก่อนเพราะว่าชอบมีคนมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ว่าอยากรู้ว่าใครจะอิจฉาเราบ้าง <laughs> มันเป็นพลังลบนะคะชีวิตมนุษย์เรามีอะไรหลากหลายมากกว่านั้นมากกว่าการที่มานั่งคิดว่าใครจะมานั่งอิจฉาเราถูกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเขาแทงข้างหลังคุณในจุดนี้ไพ่มันยังไม่ได้ระบุมาว่าเขาอิจฉาคุณแต่เขาแค่ไม่ชอบอารมณ์ที่คุณส่งออกไปดังนั้น คุณอาจจะเป็นคนที่มูดสวิงอารมณ์ขึ้นลงง่ายแล้วคุณก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครหรอกแค่มันเป็นอยู่ในใจคุณแล้วหน้าคุณบึ้งตึงดังนั้นเลยไอ้สิ่งที่เขาไม่ชอบคือนี่แหละความเป็นเราอันนี้ช่วยไม่ได้ถ้าไม่ชอบเราก็ปล่อยเขาไปนะคะเพราะเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เว้นแต่ว่าเราทำอะไรให้เขาอันนั้นเราต้องไปแก้ไขเนาะดังนั้นนะจุดนี้เลยนะคะ ถ้าคุณอยู่นิ่งได้เจ้านายจะเห็นอกเห็นใจคุณแล้วก็จะมีอะไรที่ ไว้วางใจคุณมากขึ้นแล้วให้คุณทำโปรเจกต์ใหญ่ๆงานดีๆหรือแม้แต่กระทั่งขึ้นเงินเดือนเพราะเท่าที่ดูเงินเดือนก็ จะดีขึ้นอยู่หลายๆอย่างจะดีขึ้นในกรณีถ้าเป็นเจ้าของกิจการเองก็เช่นเดียวกันนะคะ พยายามเวลาคุยกับลูกค้าหรืออะไรก็ตามแต่สะกดอารมณ์ตัวเองให้อยู่ เราก็เป็นคนหนึ่งนะที่เราดูนิ่งมากเวลาคุยกับคนแล้วคนก็จะชอบมองว่าเราอ่ะกวนประสาท มันไม่ใช่แค่เรานิ่งนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยคือคนเขาจะสามารถคิดอะไรไปร้อยแปดพันเก้า เพราะฉะนั้นเลยณจุดนี้เราไม่อยากให้คุณไปคิดถึงตรงนั้นเยอะเป็นตัวของตัวเองดีแล้วค่ะแค่อย่าไปเบียดเบียนใครก็พอเพราะเท่าที่ดูถามว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายไหมตอนนี้ยังดวงยังไม่อยู่ในจุดที่คุณควรจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆยกเว้นแต่ว่าเจ้านายให้ทำอ่ะวันนั้นอันนั้นทำไปหรืองานโปรเจกต์ข้างๆที่เราทำไว้ไปสานต่อให้จบ นะคะแล้วก็ระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงอารมณ์ขึ้นนี่คือเงินหายเกลี้ยงไปเลยดังนั้นระวังมากๆเนาะ โอเค ดูซิมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกสักใบสองใบ โอ้ความยุติธรรมมีอยู่นะคะ justice เนาะ อันนี้อย่างที่เราบอกว่าไปเจอคนเห็นแก่ตัวมาถ้าไปถูกใครแทงข้างหลังมาก่อนแล้ว ต้องบอกว่าความยุติธรรมมีจริงเพราะฉะนั้นปล่อยวางแล้วก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขต่อไปเนาะเพราะว่าคนที่เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้บังคับบัญชาเขามองเห็นค่ะเขามองเห็นแต่ คุณอย่าไปคาดหวังคำขอโทษจากใครนะยังไม่ได้ช่วงนี้เพราะฉะนั้นปล่อยวางไปก่อนเนาะ โอเค ราศีกรกฎดูเหมือนดูเครียดๆหาอะไรสนุกสนุกทำนะคะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งจดจ่ออยู่กับสิ่งไม่ดีที่คนอื่นทำกับเราเนาะ หาอะไรทำเล่นกับหมากับแมวทำกับข้าวอะไรก็ว่าไป อ่ะโอ้เราลืมล้างไพ่ <laughs> ว่าจะล้างไพ่เราก็ดูเรื่องความรักจะเก็บไพ่เฉยเลยมาเดี๋ยวมาดูความรักกรกฎบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ ความรักของกรกฎ คู่กรณีเราก็กรกฎนะคะ ทุกคนเลยย้ำทุกคนเพราะมีหลายคน แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วต้องใช้คำว่าเคยเป็นดีกว่า ตอนนี้สบายไม่มีดราม่าอยู่คนเดียวไม่ปวดหัว อ่ะดูสิกรกฎความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ชอบมีคู่กรณีเป็นราศีพิจิกกับราศีเมษนะคุณนะส่วนมากที่เจอมา เราก็พิจิกก็จะเจอกรกฎซ้ำแล้วซ้ำอีก <laughs> มา พลังงานความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เข้ามาส่องชาวกรกฎเอาไปปรับใช้ตามเหมาะสมเนาะ มา ใบแรก ว้าว justice ค่ะ upright โอ้แม่คุณจะได้รับความยุติธรรมทั้งเรื่องการงานการเงินและเรื่องความรักในเวลาเดียวกัน The Hierophant upright เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าอยากได้ commitment จากใครนะคะ มีโอกาสมาก หรือก็เป็นไปได้มากว่า ความสัมพันธ์นี้ติดอยู่ที่เรื่องศาสนาแล้วก็ชนชาติเป็นไปได้สูง Two of Swords Reverse นะคะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นปัญหาต่อไปแล้ว เพราะคู่กรณีของคุณเริ่มคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาเกิดอุปสรรคในความรักขนาดนั้น Four of Wands upright ว้าว ดีมากเลย ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้นะคะ Ace of Pentacles Reverse เดี๋ยวเราจะบอกว่าพลังงานค่อนข้างโอเคนะ วันนี้เรื่องความรัก Four of Cups upright พลังงานสับเปลี่ยนกันได้นะคะ อย่าลืมเนาะ Nine of Swords มาแล้วค่ะ ข้อความมีใครอยากจะติดต่อคุณใจจะขาดอยู่แล้ว <laughs> Four of Swords Reverse ค่ะ แหมรอไม่ไหวแล้วว่างั้น มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะเปิดไพ่ด้วย Seven of Swords upright ใบสุดท้าย The Fool เห็นไหมเราบอกว่าชอบดีอยู่กับชาวราศีเมษอันนี้ไพ่ราศีเมษนะคะ แต่ไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ไปรู้เนาะว่า ราศีทั้ง 22 ช่องในชาร์ตเกิดของเขาจะมีราศีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเลยอย่าไปซีเรียสกับมันค่ะ บางคนมีเกือบครบนั่นแหละ6ตัว 7 ตัวอะไรก็ว่าไป อ่ะมาดูกันพลังงานในวันนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ คู่กรณีของคุณเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะปลดบล็อกตัวเอง หรือถ้าเขาบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขา เขาอยากให้คุณปลดบล็อกเขา และเขาก็อยากจะปลดบล็อกคุณ เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันขวางอยู่ระหว่างคุณคือความแตกต่าง อาจจะเป็นความเชื่อ ความเชื่อนี่คือเป็นได้หลายอย่างนะคะ อย่างที่เราเคยพูดมาตลอดเลยคือ แม้แต่กระทั่งเรื่องรสนิยมทางการเมือง <laughs> ไม่เหมือนกัน ต้องใช้คำว่ารสนิยมนะเดี๋ยวนี้เพราะมันเหมือนเป็นกระแสด้วย คือมันเป็นไปได้หมดเลยเรื่องความเชื่อที่มันสร้างความแตกต่างคือทุกอย่างเลยนะคะ ณ ตอนนี้เลยเขาคิดว่าบางครั้งมันก็ไม่น่าจะมาเป็นปัญหาได้ถ้าใจ ตรงกันนึกออกไหมดังนั้นเลยสิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือณตอนนี้เลยถ้าคุณบล็อกเขาเขาอยากให้คุณปลดบล็อกแต่ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาเขาอยากที่จะปลดบล็อกคุณแล้วก็ส่งข้อความมาหาสื่อสารกันในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งซึ่ง ยังไม่ได้เป็นการเปิดอกคุยกันเลยสักทีเดียวยังจะมีความอีโก้เบาๆในการคุยในลักษณะที่ว่าเหมือนใส่หน้ากากหาคุณยังไม่ได้เปิดเผยตัวตน 100% ว่าสิ่งที่เขาต้องการความรู้สึกในใจลึกๆมันคืออะไรแต่ที่แน่ๆนะคะคนคนนี้เป็นคนที่แพ้ไม่เป็นบอกเลย เป็นคนที่แพ้ไม่เป็นเป็นคนที่ไม่ชอบถูกปฏิเสธดังนั้นที่ผ่านมาถ้าเขาเหมือเย็นชาหรือทำอะไรต่างๆใส่คุณ ในลักษณะที่เขาคิดว่ามันไม่พร้อมหรืออุปสรรคคืออย่างที่บอกคือเรื่องความแตกต่างต่างๆที่มันเกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนี้พร้อมนะคะอย่างที่บอกเขาแพ้ไม่เป็นเขาจะพุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามาแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเลือกเขาเพราะฉะนั้นนะเราจะบอกว่าราศีกรกฎคะดีอยู่คนแบบนี้จะเหนื่อยนิดนึงเพราะเขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองแล้วเป็นจอมบงการ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้เลยคือเขาคิดว่าเขาทุ่มเทความรู้สึกให้คุณไปเยอะแล้วแล้วเขาจะปล่อยให้มันสูญเสียไปไม่ได้ดังนั้นเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ มันดีขึ้น ในแบบของเขานะอาจจะไม่ได้ดีขึ้นสำหรับคุณแต่สำหรับเขาคือเขาอยากให้มันดีขึ้นเพื่อตัวเขาเอง อย่างที่บอกค่อนข้างเห็นแก่ตัวนิดนึงเนาะ โอ้ <laughs> พลังงานอะไรก็ไม่รู้แล้วเอาจริงๆตอนนี้คนคนนี้ดูเหมือนจะนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายคิดถึงคุณโอ้ <laughs> ออกแนวถึงขั้นลุ่มหลงไหมไม่ถึงขนาดนั้นแต่ออกแนวประมาณว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่เรื่องคุณก็โผล่เข้ามาละแบบนั้นมากกว่านะคะ อันนี้นะคะ The Lovers Reverse เป็นคนหัวดื้อด้วยจริงๆเขาคิดลึกๆอีกต่างหากว่าคุณอาจจะเป็นโซเมทของเขาก็ได้แต่ด้วยความที่มันมีความแตกต่างเกิดขึ้นแล้วก็ความเชื่อเกิดขึ้นมันทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่น่าใช่หรอกเป็นเรื่องไร้สาระหรืออีกอย่างหนึ่งคุณเคยอาจจะไปเกริ่นบอกเขาว่า เนี่ยนะคุยกับคุณน่ะรู้สึกแปลกดีเหมือนรู้จักกันมานานมากทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันชักนำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะกำลังพยายามโน้มน้าวเขา ให้รู้สึกว่าเขากับคุณเป็นเนื้อคู่กันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะเขาก็รู้สึกแต่อย่างที่บอกคนคนนี้ใส่หน้ากากแล้วก็อารมณ์เหมือนหลอกตัวเองเหมือนไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองมากกว่าซึ่งลึกๆในใจเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรและสิ่งที่เขาต้องการก็คือคุณ ว้าว <laughs> ถึงขั้นจะว้าวเลยทีเดียวทำให้เราอ่านแบบงงๆนะคะQueen of Cups Reverse น่ะมีใจให้นะคะแต่ไม่แสดงออก อีโก้แรงด้วยนะอย่าลืมที่ไม่แสดงออกส่วนหนึ่งเพราะไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขาชอบ เพราะถ้าคุณรู้ว่าเขาชอบ คุณอาจจะปฏิเสธเขาหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกเสียหน้าได้ ดังนั้นนะคะ คนคนนี้หน้าใหญ่มาก หน้าใหญ่ไม่ได้หมายถึงขนาดใบหน้าที่ใหญ่นะ แต่หมายถึงอีโก้ใหญ่มาก คนคนนี้มีปัญหาเรื่องอีโก้หลักๆเลย เท่าที่ดูแล้ว เราคิดว่าปัญหาเรื่องชนชาติ ศาสนาไม่น่ามีปัญหาอะไรเยอะความแตกต่างอย่างนั้นไม่น่ามี แต่ปัญหาเรื่องอีโก้โดยเฉพาะเรื่องความเชื่อนะคะ เนี่ยมีปัญหาสุดๆ คุณอาจจะไม่ได้คลั่งศาสนา คุณอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางที่ชอบไปวัดไปวา แต่คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องการดูไพ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเชื่อที่แบบว่าเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรแบบนั้นไม่ใช่ คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องพลังจักรวาล แต่คนนี้อาจจะเป็นประเภทที่ว่า เชื่อว่าพลังจักรวาลไม่มีอยู่จริง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างมาด้วยตัวเองนึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นมันก็เลยเกิดความขัดแย้งในหัวเขา แล้วทำให้เขามองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลหมด แต่เราจะบอกว่าถ้าจะให้ดีนะเอาสองสิ่งนี้มารวมกันแล้วมันจะ perfect เลย จริง ๆ เชื่อเรื่องพลังจักรวาลด้วย แล้วก็มาเชื่อเรื่องเหตุและผลด้วยมันจะดีมาก ถามว่ามันดีตรงไหน ดีตรงที่มันมี Four of Wands ขึ้นมา เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันเป็นไพ่ของTwin Flame Soulmate อะไรแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่เขาพยายามปฏิเสธตัวเองมาตลอด เพราะเขารู้สึกว่ามันเยอะไปสำหรับเขาความรู้สึกมันแน่นเกินนะคะ คนคนนี้เป็นอยู่นะตอนนี้คือเหมือนคนวิ่งหนีความรู้สึกตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่เลิกวิ่งหนีวันหนึ่งก็จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นคือ คุณจะปฏิเสธเขาไปโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณปฏิเสธ เพราะคุณไปแล้วนั่นแหละ <laughs> มาเดี๋ยวเก็บไพ่ตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตเปิดไพ่ข้อความบ้างดีกว่า โอ้ย <laughs> มาดูสิอาจจะเป็นราศีกรกฎก็ได้นะคะ ที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าหนุ่มๆราศีกรกฎนะโอ้โห เป็นประมาณนี้เลยค่ะ แต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะ เป็นบางคน ปุ๊บ มา มีอะไรน่าสนใจ ข้อความ โอ้ย อ้าว <laughs> เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเขาเลย ถ้าเขาจะเป็นคนที่ดูแลคุณ เป็นคนจัดหา คนดูแลเลี้ยงดูสายเปย์อะไรประมาณนี้ โอ้ย แล้วก็คุณเป็นคนเดียวเลยที่ได้อยู่ใกล้เขามากที่สุด จ้า <laughs> ดูเขาหายากจริงๆค่ะ อันนี้เชื่อเขานะ นั่น แล้วเขาก็พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ เขาพร้อมแล้วสำหรับความสัมพันธ์ที่ชัดเจน commitment เอ้าแต่นี่ย้อนแย้งแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาเคยรักคุณหรือเปล่า จริง ๆ แล้ว แต่เราจะบอกอะไรให้เพราะเรารู้แล้วแหละว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เขา นึกถึงแต่คุณนะคะ หัวสมองนี่มีแต่ชื่อคุณประมาณนั้นเลย อันนี้เราจะบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจริง ๆเขารักคุณหรือเปล่า เคยรักคุณหรือเปล่า นั่นมันหมายความว่าคนคนนี้ เอาตรงไหมเขากลัวกลัวมากเลย กลัวการถูกปฏิเสธ คือหน้าใหญ่อย่างที่เราบอกอีโก้แรงมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจค่ะ ให้สนใจที่การกระทำเขา ถ้าเขากลับเข้ามาแล้วเขามานั่ง ทำอะไรประหลาดประหลาดให้คุณดูต้องใช้คำนี้ คุณไปจับจุดได้เลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างประหม่า ประหม่ามากไม่รู้จะเข้าหายังไงดี เพราะหนึ่งเลยอีโก้ก็แรง อันดับที่สองก็คือกลัวว่าจะเสียคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นเลยช่วงนี้คนคนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับหรอก เพราะว่านึกถึงแต่เรื่องคุณ กลัวคุณหนี เดี๋ยวขออนุญาต clarify อันนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขารักคุณจริงๆไหม มันคืออะไร โอ้ เอ้า Two of Cups <laughs> โอเค ไม่ต้องถามต่อเลย อ่ะ พูดไปเรื่อย ดีนะที่เปิด หยิบออกมาได้ Two of Cups คือพูดไปเรื่อยค่ะ กลัวการถูกปฏิเสธมากๆ นั่นเอง เพราะอีโก้แรงมาก เพราะฉะนั้นกรกฎหรือแม้แต่กระทั่งคนเข้ามาส่อง ถ้ากรกฎเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะตัดสินใจยังไงเนาะยังไงก็คิดดีๆ อย่าเพิ่งวู่วาม อย่าเพิ่งไปรีบร้อนปฏิเสธหรือตอบรับอะไร ดูไปสักระยะหนึ่งก่อน ดูพฤติกรรมเขาก่อน ถ้าเขา สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายไปเรื่อยๆ นั่นค่อยเริ่มต้นตัดสินใจนะคะ คอยดู คอยดูกันไปเนาะว่ากัน โอเค กรกฎก่อนที่ลิ้นเราจะรัวมากไปกว่านี้ เพราะวันนี้ภาษาไทยเราวิบัติมาก เรานึกถึงแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นอดทนกับเราหน่อยนะคะ อดจริงๆก็อดทนแล้วเนาะ ดูจนจบคลิป แล้วก็อย่าลืมนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย